การ์ตูน Lovely Sakura ตอนความฝันอันยิ่งใหญ่ของเชอรี่ อี พี ที่สิบสาม คือว่าเรื่องทั้งหมดดิฉันเป็นคนทำเองค่ะ
คุณปัทมาทำไมคุณถึงพูดแบบนั้นออกไปครับ
จ่าเจแมนยุ่งแล้วตอนนี้น้องเชอรี่กำลังออกตัวรับว่าตัวเองเป็นคนทำผิด
อะไรนะคะผู้กอง เจ้ว่าไว้อยู่แล้วเชียว มันเลวจริงๆ ที่มันจับคุณแม่ไปด้วย เพราะจะต่อรองเรื่องนี้นี่เอง
ไม่มีเวลาแล้วไปกับผมเจแมน
ผู้กองคะ เข้าใจว่ารีบ แต่อย่าซิ่งจนต้องนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วเลยนะคะ
เอาล่ะคุณปัทมาคะเรื่องที่พูดออกมายืนยันได้ไหมคะว่าเป็นความจริงหรือเปล่า
ศาลที่เคารพไม่จริงเลยนะคะ ดิฉันทำงานอยู่กับน้องเชอรี่มานาน น้องเชอรี่ถูกบังคับให้พูดออกมาแบบนั้น
นี่เธอน่ะมีหลักฐานอะไรที่หาว่าพวกฉันไปบังคับเจ้านายของเธอ
ก็ที่คุณสจีออกคำสั่งให้คนของตัวเองจับแม่ของน้องเชอรี่เอาไว้ไง
นี่เธอด้านหลังที่ไม่เกี่ยวข้องช่วยเงียบๆกันก่อนได้ไหมคะว่ายังไงคะคุณปัทมาศาลต้องการคำตอบจากคุณค่ะ
ดิฉันจะเป็นคนตอบเรื่องนี้ให้กระจ่างแจ้งเองค่ะ
เจแมนพี่ก้าว
เจมาช่วยแล้วค่ะ อาสอปัทมาของเจ
นี่แกมาได้ยังไงกันน่ะแล้วแบบนี้นางแก้วใจ
คุณพี่สจีคะ มันชักจะไม่ค่อยดีแล้วนะคะ
ศาลที่เคารพคะ แต่เดิมฉันน่ะเป็นคนของบริษัทสบู่เชอรี่ แต่ดันเห็นผิดเป็นชอบ ถูกคนพวกเนี้ยจูงจมูกให้ไปทำเลวมันจับฉันกับแม่ของน้องปัทมาไว้ โชคดีที่ตำรวจไปช่วยได้ทัน ไม่อย่างนั้นแม่ของน้องเขาต้องบาดเจ็บมากกว่านี้แน่
คุณแม่บาดเจ็บงั้นเหรอคะศาลที่เคารพครับสิ่งที่นายแมนพูดออกมาเป็นความจริงเชิญคุณทนายดำเนินการตามขั้นตอนเลยครับ
ศาลครับ ผมขอเบิกตัวนายแมนขึ้นเป็นพยาน
ศาลอนุญาตให้เบิกตัวพยานได้
ขอบคุณค่ะศาล ดิฉันน่ะถูกบริษัทสวีทโรสจ้างวานให้ไปขโมยสูตรสบู่ใหม่ของน้องปัทมา
พวกเขามีแรงจูงใจอะไรถึงได้สั่งให้คุณทำแบบนั้นคะ
พวกเขาน่ะเป็นญาติกันค่ะ เขากลัวว่าน้องปัทมาจะได้รับทรัพย์สมบัติไปมากกว่าพวกเขา แล้วเมื่อสักครู่ที่น้องปัทมาพูดออกมาก็ไม่ใช่ความจริงค่ะ ดิฉันกับแม่ของน้องปัทมาถูกลักพาตัวไป แล้วผู้กองก้าวกวีก็เข้ามาช่วย ยุสจีและพวกก็คงจะขู่ว่าจะเอาชีวิตแม่ของน้องปัทมาเพื่อให้น้องปัทมายอมเป็นแพะรับบาป
ไม่จริง ไม่จริง มันโกหก
แม่ทอแสง
ทอแสงลูก มะมันน่ะอยากได้เงินจากบริษัทเราเยอะๆ พอเราไม่ให้ มันก็แต่งเรื่องขึ้นมาใส่ร้ายพวกเรา นางแมนนางคนโกหก
ใครกันแน่ที่โกหก ผมขอยืนยันว่าสิ่งที่นายแมนพูดเป็นความจริง และผมขอแจ้งความจับคุณสจีข้อหาพยายามฆ่า
คุณสจีครับ นอกจากนี้ผมยังรวบรวมหลักฐานส่งให้ตำรวจแล้ว เกี่ยวกับเรื่องคนของคุณและธุรกิจผิดกฎหมายของคุณฮะพวกแกร้ายนักนะบังอาจซ้อนแผนฉันเหรอ
เพราะเข้าใจว่าผมป่วยอยู่ พวกคุณถึงได้ประมาทผม เสียใจด้วยนะ พวกคุณมาไกลได้แค่นี้ ถ้าไม่ทำแบบนี้ผมคงไม่รู้ธาตุแท้คนในบ้าน
ก็เอาสิ คุณหมอทศวรรษถ้าคุณคิดว่าจะจับฉันได้ หยุดนะคุณสจี ทิ้งปืนลงซะ พวกแกต่างหากที่ต้องหยุด ไม่อย่างนั้นฉันจะกลาดให้ทั่วเลย รีบไปเร็วเข้า
ไปไหนคะคุณพี่สจี
ขนสมบัติที่บ้านน่ะสิ ฉันไม่ยอมออกนอกประเทศไปตัวเปล่าหรอกนะ ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรใช่ไหมครับ
ดูเหมือนจะไม่นะคะผู้กองยังครบสามสิบสองกันดี
จ่าหมวดตามผมมา คุณพ่อคะ นึกว่าคุณพ่อจะเป็นอะไรไปจริงๆซะอีก
พ่อขอโทษนะลูกที่ทำให้เป็นห่วง
ขับให้มันเร็วๆหน่อย เดี๋ยวพวกตำรวจมันก็รู้หรอก
เราจะรอดไหมคะ คุณพี่สจี
ถ้าจะไม่รอด เพราะปากอัปมงคลของหล่อนนั่นแหละ ขนเงินในตู้เซฟนั่นออกไปให้ได้มากที่สุด เอ้า ทำสิ จะไปไหม ถ้าไม่ไป ฉันจะได้หนีไปคนเดียว
เข้าใจแล้วค่ะ คุณพี่สจี
แล้วใครมาจุดเทียนหอมไว้บนโต๊ะทำงานเนี่ย เอาออกไปซิฉันเหม็น
แอรินตามผมมาเร็ว นั่นน่ะเสียงคุณแม่ป่านนี้ขนสมบัติไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
นี่ยูคิดจะทำอะไรน่ะชนวัฒน์
มาเถอะหน้า
ตาวัฒน์หยุดเถอะ นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาทะเลาะกันนะ เราต้องช่วยกันขนสิ
ไม่ได้นะพี่ชนวัฒน์นี่ส่วนของทอแสง พี่สองคนคะ เดี๋ยวตำรวจก็มาทันดอก
ทอแสงแกนี่บังอาจปัดเงินในมือฉันเหรอ
ก็พี่เล่นจะเอาไปทั้งหมด
ฉันเป็นลูกชายคนโตฉันมีสิทธิ์
นั่นเทียนหอมที่คุณพี่สจีเอาไปวาง ทอแสงออกมาก่อนลูก
ตายจริง ฉันจุดเทียนหอมเอาไว้ในห้องทำงานคุณหมอแล้วลืมดับนี่นา
มาไม่จริง ทำไมไฟมันถึงได้ลามเร็วขนาดนี้ ให้ชมพูโทรเรียกดับเพลิงไหมคะ
ชมพูลูกจะโทรเรียกให้ตำรวจมันรู้หรือไงว่าเราอยู่ที่นี่โทรเงินของฉัน
คุณพี่สจี อ้าว คุณพี่สจีเป็นลมไปแล้ว
ชนวัฒน์อยู่เห็นไหมว่าเงินนั่นไหม้ไปกับไฟหมดแล้ว ไอว่าเราหนีกันเถอะ
โหนี่ฉันไม่ได้อะไรเลยเหรอวะเนี่ย
ไปเร็วหรืออยู่อยากจะตายอยู่ที่นี่ คุณชนวัฒน์คะรอพุทธานด้วย นี่มันอะไรกันน่ะ ตายแล้วไฟไหม้งั้นเหรอเนี่ย
เงินยังมีเงินอยู่ฉันต้องเอาไปให้ได้ โอ๊ยทอแสงลูกอะไรมันหล่นลงมาทับแม่ก็ไม่รู้ บ้าเอ้ยหนูก็เหมือนกันค่ะคุณแม่ <coughs> คุณแม่คะได้ยินชมพูไหม คุณแม่เราต้องออกไปด้วยกันเดี๋ยวนี้นะคะ
ลองออกไปทีค่ะที่คุณแม่โดนยิงแค่ถากๆต้องขอบคุณเจ้แมนของลูกนั่นแหละจ้ะถ้าไม่มีเขาแม่คงตกใจกลัวมากกว่านี้
สวัสดีค่ะ คุณแม่
อ้าวมาพอดีเลย
น้องเชอรี่คะ เจ้น่ะเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เจ้คงไม่กล้าขอให้น้องให้อภัยเจ้หรอกค่ะ แต่อย่างน้อยให้เจ้ได้กล่าวคำขอโทษเถอะนะคะ
เจ้แมนคะสิ่งที่เจ้ได้เคยทำกับหนูหนูยอมรับว่าหนูเคยโกรธเคยเสียใจ เจ้คะแต่เจ้ไม่ต้องขอโทษเพราะคำขอโทษพวกนั้นคงไม่จำเป็น
ไม่เป็นไรค่ะ เจ้รู้ว่าน้องคงจะยังโกรธไม่หาย
ฟังให้จบก่อนค่ะมันไม่จำเป็นเพราะว่าการที่เจ้พยายามช่วยคุณแม่แล้วกลับมาช่วยหนูที่ศาลเป็นคำขอโทษที่ดังที่สุดแล้วค่ะ
อาซอปัทมาของเจ้ เจ้ละอายใจเหลือเกินค่ะ
ตำรวจเขากันเจ้ไว้เป็นพยานเพราะเจ้ทำตัวดีเริ่มต้นใหม่แล้วกลับมาทำงานด้วยกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โลภมากมักลาภหายนะคะ นับเป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดใจมากครับที่มีการแย่งชิงทรัพย์สมบัติกันในคฤหาสน์ของคุณหมอทศวรรษจนทำให้เกิดเหตุไฟไหม้ดังกล่าว เสียใจหรือเปล่าคะคุณพ่อที่เราต้องไปอยู่บ้านหลังเล็กๆแล้ว
ไม่หรอกบ้านจะหลังเล็กหรือว่าใหญ่ สิ่งที่ต้องมีมากที่สุดก็คือความสุขไม่ใช่เหรอลูก อีกอย่างเรื่องทรัพย์สมบัติถ้ามีแล้วมันเรื่องมากนัก ไม่มีก็สบายใจดีเหมือนกัน
นั่นน่ะสิคะขอแค่เรามีความฝันที่เราจะมุ่งทำต่อไปก็พอ
อ้าวผู้กองเก้ากวีมาก็ดีแล้ว อีกหน่อยต้องแต่งงานแต่งการกับลูกสาวผม อย่าได้เอาผมเป็นแบบอย่างเชียว เรื่องที่มีภรรยาหลายคน เห็นไหมว่าทั้งผมและพวกเขาต่างก็ได้รับเวรกรรมกันทั้งนั้น
พูดถึงก็น่าสงสารพวกเขานะคะที่ต้องมามีจุดจบอยู่กลางกองไฟแบบนี้
พวกเขาทำตัวเองน่ะลูก
ด้วยเกียรติของตำรวจผมยินดีปฏิบัติตามครับไม่ใช่เพราะกลัวเวรกรรมแต่เพราะผมรักน้องเชอรี่
ต้องอย่างนี้สิ
บริษัทสบู่เชอรี่ แกคงคิดว่าพวกแกจะได้อยู่เสวยสุขกันต่อไปสินะ เพราะแกนางปัทมา วันใดที่บริษัทแกเจริญรุ่งเรือง คอยดูนะ ฉันจะมาเผามันให้หมด
เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ยาวที่ยาวที่สุดตั้งแต่ที่ทำมานะคะ เหลืออีกสอง อี พี ก็จบแล้วล่ะ ถ้าอยากอยู่ร่วมกันในหมู่บ้าน Lovely Sakura ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องให้กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ